สบายดีป้าลุงเนาะตอนแรงๆและในที่สุดเขาก็มาฮอดแล้วเขาใช่พี่
ด้วยนะอยู่ใน
ใช่ จักสอบนี่นะ
สองสอบ
เอ้ามันคืออะไรนะ สองสอบนี่
เออสองแม่นเบิดเลยหั่นน่ะ
อืม
เฒ่าแก่เพิ่นแบ่งเอามามันโจมบ่ได้เด้
ป้าไว้พุ่นแล้วไปไหนซะ
ป้าว่าอยู่ผู้สอบหนึ่งทั้งเบิดน่ะเขาสามสอบของผีสองของตัวหนึ่ง
อืม อืม เขาที่ยายเพิ่นฝากมาให้บ่ลุงเอ้ย
แล้วเพิ่น เออเพิ่นก็เลยเฒ่าแก่เพิ่นก็เลยแบ่งเอามานั่นสองสอบก่อนมันหนัก
อืมอืม
ก็เลยเหลือสอบหนึ่งเหลือของผีหั่นแหละพอใส่รถเก๋งมาเด้มันอันนั้นเออ
เสร็จแล้วนี่
มันแอ่นดิเอาลูกเข้าไปทำไม
อืม <laughs>
ไปออกออก
ไป นี่ล่ะบ่ลุงเอ้ยเราก็ยังบ่ทันได้บอกยายซะได้ว่าเขามาฮอดแล้ว
สิบ อืม
จะมามาฮอดมื้อใดแต่เฮิงแล้ววานซืนนี่
ว่านนี่เขาอันเขามาฮอดนั่นสองมื้อแล้วเฒ่าแก่เพิ่นหาก็ไปเอามาวานนี่เด้
วานนี่ อืมๆ
พอเอาไปลงอยู่กรุงเทพมาพี่ผัด เพิ่นคิดค่าข้าวสอบละพันคันลงอยู่กรุงเทพก็สอบแปดร้อยเนาะก็เลยว่า
ว้า เออลงอยู่จั่งซี้สอบเป็นร้อย
เออคันมาพี่น่ะสอบละพันเขาก็บ่อยากมาส่งแต่หามันไกลมันบ่คุ้ม
มันน้อยมันบ่หลายเนาะ
เออ มันบ่หลาย
อืม
บัดเข้ามาผัดบัดเมื่อผัดตีรถเปล่าเมื่อค่ะน้ำเมืองน้ำมันเขาหั่นนะ เขาก็เลยส่งลงกรุงเทพก็เลยไว้บ้านเจ้เฒ่าแก่ก็เลยเขาไปเอาไหหมู่บ้านนี่แหละ
อืม
เขาไปเอาวันเสาร์มาวันอาทิตย์
แต่มันซื้อข้าวน่ะมันอันมันบ่แซ่บ <laughs> มันเป็นไง
ซื้อแล้วมันแพง
มันแพงทั้งแพงทั้งบ่แซ่บ
เออ
<laughs> ทั้งแพงทั้งแข็ง อือมื้อนี้ออกมาออกออกมาทางนอกบ่ลุงเอ้ย ไปย่างไปทางใด อ้อ
ไปเลาะก่อน
ไปเลาะ
ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศทงไร่ทงนายามมื้อแลงเย็นเย็น
ยามตอนแลงๆบ่ลุงเอ้ยโอ้
บรรยากาศดีดี
เออ
โอ้
พู้มันดีกว่า โอ้โต บ่ได้ชวนอ้ายมาเพราะว่าเลิกงานมาเมื่อยเลยพากันนอนไผนอนมัน
น้ำมาได้นี่หำ
มาบ่นี่นะ
เออ บ่ได้ไปหาเยี่ยงหอยแล้ว
<laughs> น้ำมาแล้ว
<laughs>
นี่แหละบ่ลุงเอ้ยมันออกข้างฟาร์ม โอ้หน่อไม้ขึ้นเบิ่งได้บ่พู้
ป๊าดกินบ่ทันเบิ่งดีกว่า
กินบ่ทันบ่นี่นะ
ทันหาเจ้ามันขึ้นสูง
อือ
มักม่วงแต่มันสุกเด้อหั่นเนาะ
กินเหี่ยวบ่แล้ว นี่น่ะสุกแล้วเห็นอันกระรอกกินบ่อิหยังกิน
เออ
สุกแล้วม่วงอะ
ม่วงสุก
อือฮึ
บรรยากาศดี
บรรยากาศดีบ่นี่
เออ อ้าวเฒ่าแก่แล้วย่างไปไสบุ
ฝน พู้บ่
แล้วไปเลาะนะ
อืมครึ้มบ่ลงไอ้ฝนตกวานวานนี่ก็ตกแล้วฝนวานนี่หรือมื้อซืนนี่ อ๋อเขาจะอยู่เป็นตาเป็นตาเป็นตาอยู่อยู่ดอกนั่นนี่อยู่แต่ตรงไร่ตรงนาเฮ็ดเรือนใส่ก็
อืม มันก็พออยู่แล้วบรรยากาศมัน
อ่ะ
มันคือบ้านเฮานะครับ
อ่ะ ข้างคลอง
อยู่แต่ในกรุงเทพก็ก็ได้อย่างเสียอย่าง
ไม่อยากเชื่อ
แต่มันก็ อยู่แบบ เนาะมีแต่เสียงรถเสียงอิหยังแหละ
อืม
บ่เห็นทงไร่ทงนาบ่ได้ชมบรรยากาศแบบนี้แหละ
เดี๋ยวมื้อแลงสิโทรบอกยายเพิ่นว่าเขามาฮอดแล้วเรายังบ่ทันแชตบอกเลยโทรไปก็บ่ติด
เออ
โทรไปติดแต่ว่าบ่มีคนรับ อือแต่มีปลาเนาะมาใส่เบ็ดปลานี่
อืม เพิ่นยังค่าอันนี้อยู่ละมั้ง
หึ
ค่าดำดำเอาก้ามั้ง
เอากะบ่เห็นไถหุดได้ไถหุดนี่
เออ
ถ่ายมาให้เบิ่งไถหุดซะจ้ะ ป๊าดอู้รังนกบ่นั่นน่ะ
ใช่
นี่น่ะยังย่างอยู่
เออมันจอกเด้
เออพู้ เห็นเอาโตมันเลยบ่ลงให้พู้ โตนก อืม มื้อนี้ละเด้อาหารแลงเราก็เก็บบักหุ่งมาเลยเดะ ปิดมาแล้วบักหุ่ง
หน่อไม้ก็อยากแกงบักหุ่งก็อยากตำอยาก
หน่อไม้ก็อยากแกงหุ่งก็อยากตำ
จะ เมนูใดทำเบิ่งโลด
<laughs>
ถ้าส้มตอนต่อไป
เออหน่อไม้ก็อยากแกงบักหุ่งก็อยากตำ
ถ้า
บักหุ่งกับหน่อไม้นี่มันสิขัดกันได้บ่ลุงเอ้ย
ถ้าป้าลุงมาเก็บอันยานางมาเบิ่งนี่นี่
อืม
งามงามเนาะ
อืม
ตรงนั้นก็
ใครแต่ว่ายานางอยู่ไกล
อุดมสมบูรณ์
แต่ถ้าแกงหน่อไม้
เออ
กับยานางน่ะมันขัดกันนะมันจะได้
กระตำบักหุ่งบ่
หน่อไม้กับยานางบ่แม่น แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งน่ะมันขัดกัน
อันอยากเบิดสองอย่างยังวะจักเมนูใดแหละสิได้กิน
คันไปเฮ็ดนี่ขัดกันนี่เลยป๊าดงามอีหลีเอ้อหลายอีหลี
งามเนาะฮัม โอ้ยอุดมสมบูรณ์ยังวะยานางก็มีหน่อไม้ก็มีเลย
เออ
เอาหน่อไม้แล้วก็ต่อยานางเลย
สิสิเอาหน่อไม้บ่นี่นะ
บ่แล้วหน่อไม้อ้ายเจ้ามาแต่เช้านี่
บ่มาไส
เอามาแต่หมองคนไปพุ่นแหละ
อืม
ที่อันต้มไว้เลยเด้
หน่อไม้นะ
มาเบิ่งไงฮัมงามแต่ฮัม
ใช่
นี่
เราละว่าเก็บไปใส่ตู้เย็นไว้ บ่ต้องเก็บก็ได้มันใกล้ๆ
บ้า มันใกล้ๆเนื้ออยากออกมาเอาเก็บไปไว้ผัดเผื่อเฮาบ่ได้แกงผัด มันดำเด้
อืม
น่ะอันนี้งามเลยแท้
ว่าพอแล้วหลายแล้ว
อืม สบายเดี๋ยวเฮาอยู่ มีกินสุอย่างไป
เออเครือของเราก็มี
อ่ะเพื่อคอห่อกันนี่
<laughs>
ใบหมักหูดบัก หีดก็มีเบิด
สร้างบ่ยามเห็ดปวกออกมันซะบ่ออกเนาะหกๆนั่นนี่
อ้าวพี่ซื้ออันเสื้อเฮ็ดปวกมาซองถุงยังบ่ทันได้มาลงอยู่
อ้าวมันมีเสือเห็ดปวกก็ได้
มีอันนั้นเขาเห็นเป็นถุงขายแต่บ่ฮู้สิออกหรือบ่ได้ครั้งแรก ที่สิมาลองเบิ่ง
อืม เสือเสือเห็ดปวกก็มี
เขาเจ้าว่ามันออกเด้นะ
ฮะ ยังออก
เขาเจ้าบ่ออกเขาเจ้าว่าคันเฮาเอาไปใส่หม่องมันมีปวกนี่
ปาไว้แบบโพนถ้าโพนปวกแถวหยังนี่บ่
อืม
อืม
คันบ่ออกก็บ่เป็นหยัง ดวงบ่ได้กิน เบิ่งในกว่าผัก
อืมเอาฮอดอยู่ป่า
ผักกะเพรานี่ มีแต่ยอดงามๆเนาะ
อันนี้ใบขี้หูด
เออไม่กี่หู
ใบขี้หูดนะเขาจะเอาไปสระผมเขาเจ้าว่า
เนี่ยโอ้ยหญ้ามันแก่นะนี่นี่เห็นบ่หมากมันนี่ฮะนี่
ฮะ นี่ๆโอ้ยอยู่ข้างอันข้างฟาร์มแห่งหลายต้นนั้นน่ะ
ต้นในอัน
ต้นหนึ่งเออดกเป็นดกเลยมีแต่หมากเก็บใส่กำปั้นนี่ หมากใหญ่
ไป มาเบิ่งหมึกมี่เฮาดู
<laughs> บักมี่เฮาว่าซั่น <laughs>
อ้าวส่วนตัวเฮ้ยผู้เจ้าคนบ่อยู่กับเป็นของเฮาสั่นแล้ว
สิได้กินอยู่บ่เด้เนาะสิได้
อ้าวฮัม
ฮะ
คือว่ามีสามหน่วย
นี่ไส
เออยังคือเก่านึกว่าเสียแล้ว
พู้น นึกว่าอยู่พู้นหมากหนึ่ง
เออ
ไปเมือ
เอาไปสุบด้วยเนาะ
โอ้บ่เป็นตา
หนูทาว่า
คือว่าแหละแล้วแต่ผู้มัก
พี่ก็บ่มักเด้ สุบแบบนี้ก็บ่มักเออ
บ่คืออั่นซุปบักเขือเดะ <laughs> ซุปบักเขือ
เออ โอ้ นี่ปลาซิวเด็กหน่อย
<laughs> น้ำมืด
อ๋อปลามันหลินน้ำบองน้ำมุนหะนะ
ปลาบ่นั่นน่ะ
เออ
โอ้ยสิแม่นบ่แม่นตายแล้วบ่ซะ
มันมันมุน
ปลาบ่หรือน้ำหมุน <laughs> ว่าแล้วปลามันเล่นน้ำ
รถเด้อครับ
<laughs> เออ
มาพี่ รถรถรถ
ฮอดไสแล้ว เวลาไปหยังไปหยังน่ะสิเห็นเขาเจ้าบางคนเขาเจ้าเล่นแถวน้ำ เล่นน้ำเด็กน้อยมาเล่นน้ำเนี่ยบ่รู้ไงแถวข้างคลองข้างหยังนี่
เออ
อิหยังพี่น่ะเขินเขื่อนบ่
ห้อง
<laughs> คลอง
ห้องสลับประทาน
อืม
เขาเจ้าเป่งน้ำมาให้อันเขาเจ้าเห็ดหน้าเด้
อืม
เป็นคลองหลวงถ้ามันบ้านเฮามีแบบนี้คือสิดีเนาะฮัม
เป็นจั่งใดคือว่าดีเฮ็ดนาได้ตลอด
ดีมันเห็ดหน้าได้ตลอดเห็นบ่อันนี้เขาเห็ดหน้าปังเด้นี่
นาปัง
อืมบ่แม่นหน้าปีใด
ยามฝนเขาเจ้าเฮ็ดใหม่
เอ้ยยามพ้นเขาเห็ดหน้าปีเขาเห็ดเขาเห็ดปีหนึ่งซองเถื่อเด้อยู่นี่ มันละสบายกะเนาะ
เออเฮ็ดนาขายเนาะไปเฮ็ดนาขาย
เห็ดหน้าคายเขาเออบ้านเฮาคันมันได้นะนี่โอ้ยบ่อึดข้าวอึดน้ำกินอุดมสมบูรณ์ปูปลานาน้ำก็บ่อึด
ไร่หนึ่งก็ได้จะแม่นหลายปานใด อืม
อันนี้บอกเลยบ้านเฮาน่ะ อึด <laughs> อึดหยังมันแห้งมันแล้งมันบ่แม่นหยังดอก
อึด <laughs> ยามแล้งนี่โอ้ร้อน
แต่หมองอุดมสมบูรณ์ก็มีเนาะหม่องเขาใกล้อันเขาเรียกว่าใกล้เขื่อนใกล้พวกกันคือจังแถวอีหยังก็หำ
อืม
อ่าแถวเซนเนาะ
เออแถวซีนี่
มันใกล้เซเขาก็อุดมสมบูรณ์
แถวซุยนะ
เออแถวซุยแถวหยัง
แม่นแถวซุย
บัดบ้านเฮาพาด มันไกลเนาะมันคันแม่น้ำโขงก็เป็นสิบกว่ากิโล เพื่อสิลงมาฮอดจังซี่นะบัดทางบัดบ่ดีทางลูกรังเนาะ
อือฮึ อือๆ
ก็ก็อึดก็อยากแหน่
ทางแดง
ถ้ามันได้ได้แบบนี้นะโอ้ยสบายเลย ปีหนึ่งเฮ็ดนาซองเถื่อบ้านเฮาบ่มีคนอึดข้าว
อ้าวบัดน้ำคลองนั้นมันไหลมาทางใดซะ
มันมาแต่เขื่อนด่านช้างเขื่อนใหญ่เขาเลย
อันนี้อันใดโอ้ย
เออ ที่เคยไปอยู่โอ้ยปันน้ำคลอง เขื่อน
อืม
เขื่อนปักใหญ่นี่
หือไปแล้วพู้เพิ่นไปแล้ว
<laughs> ว่าหนาใหญ่ไปแล้ว
<laughs> หัวหน้าใหญ่ไปแล้วได้ยินเสียงรถแล้ว <laughs> ห้องนกห้องนกกุด
อ้าหังยังน่ะ แม่นบ่
อือ
เออ
อือห้องนกกุดหางใหญ่ๆนั่นนี่ นกหลาย
นี่จะจะหน่อยนี่ย่ามมากระทันนี่อันป้าลุงเอ้ยบ่อึดกินนี่ต้นหมากทันเห็นบ่มันกำลังจ่อหมา
หมากใหญ่บ่นี่นะ มันหมากใหญ่อยู่ไสกกเนี่ย
สัมปมือบ่ยังนี่แหละ
เออ
มากระทันสมได้หำ
โอ้ยเออคันจมเลย
มันมีมากระทันสมมากระทันหวานนี่มันหากระจ่อหมา
อืม
บ่อึดกิน
อืมขายแล้ว
หน้ายังก็ได้กินอันนั้นย่ามผักกระเดาผู้เบิ่งดูต้นผักกระเดา บ่อึด
ผักกะเดาโอ้ยบ่กินผักกะเดาขม <laughs> เมื่อ แกงหน่อไม้มาแลงตอนตอนแลงบ่ลุงเอ้ย
แกงหน่อไม้น้องมอสกิน
เออ อืมไปแหละไปเบิ่งหมูแหละ
ตะกี้นะ
ฮะ
ตะกี้คลองมันบ่ได้หก
อันนี้ได้
ซุปีเลิกงานมาเขาก็ลงหลินน้ำ
อันนี้ได้
เออตะกี้บ่ได้หกนะ
เออ
บ่ไปเลยบ่ต้องหลอกอยู่ไว้ซื่อ
เพิ่นเพิ่นว่าหยังเกาะไปนึ่งข้าว
เพิ่นให้เขา
เออเพิ่นสิอัดไว้ให้เพิ่นสิล็อกไว้
เพิ่นสิล็อกเออ เขามีกุญแจอย่า
เออล่อเออ ไปเลยหมวกอันหมวกกันน็อกก็บ่ใส่ <laughs> รถสีดำแต่หมวกกันน็อกสีเหลือง <laughs> คนละสี
ไปบ่ฮัมหรือสิเมื่อ
เมื่อบ่
แล้วแต่ไปพาไปหลอกบ่คะ
บ่ไปเมื่อ
ไปสะเมื่อ เมื่อหาอัน
เฮ็ดกิน
เมื่อหาคิดเมนูสองอย่างนี่เมนูได้สิออก
สิตำบักหุ่ง <laughs> สิตำบักหุ่งหรือสิแกงหน่อไม้
เออ
มันสิตีกันแล้ว <laughs> เออ
เมนูได้สิออกสองมื้อสอง กินแต่ซีดหลายก็บ่แม่นว่าได้เบื่อบ่อยาก
อืม
เออ